ค่ะวันนี้นะคะเรามาตรวจงานกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานที่น้องนักศึกษาฝึกงานสาขาอัญมณีมชนะคะ ก็เอามาส่งเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้น้องออกแบบมาเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวให้น้องให้น้องเสนอไอเดียหน่อยค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ
นี่เป็นลูกปัดเงินค่ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นลูกปัดเงินใช่ไหมคะ ตรง
แล้วตรง
พลอยที่เป็น center นี่คือเป็นอะไรเอ่ย
เป็น เพชร
อ๋อ นี่จะเป็นเพชรใช่ไหมคะ
เพชรค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเซ็ตเพชรค่ะ
ตัวนี้มันเป็นมันเป็นลักษณะของสร้อยที่แบบเราสามารถเปลี่ยนเป็นมงกุฎได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันดูอลังการมากเลยสวยค่ะ อันนี้พี่พี่ชอบ พี่ชอบสร้อยทุกอันเลยอะของหนูที่ส่งมา แล้วก็จะมีอันนี้นะคะนี่สวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของอะไรคะ ตัวนี้ใช่พลอยอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นรูบี้ค่ะ
อืม อัน
ที่
สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นรูบี้สีเข้ม
อ๋อ แล้วก็จะมี Yellow Sapphire ประดับด้วยเนาะ อันนี้น้อง
ใช่ค่ะ
เน้นลักษณะของการเป็นแบบสีการตัดกันของสีแดงกับสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยที่จะให้สีแดงมันเด่นกว่าสีเหลือง
อืม อืม สวยค่ะ นี่มีชื่อคอลเลกชันด้วยนะคะ เป็นสวรรค์แดนอัคนีก็จะเป็นเน้นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีต่างหูกับแหวนที่เข้าเซตด้วยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เยี่ยมมากเลยนะคะ พี่ชอบเซตนี้ที่สุดในบรรดาทุกคอลเลกชันที่ส่งมา เพราะว่าพี่คิดว่าสีมันน่าจะเข้ากันมากๆ ถ้าเราทำออกมาเป็นเป็นตัวเรือนได้แล้วอะ